เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็ได้ยินข่าวนะครับ ว่ามีการไปเพิ่มนะครับ เพิ่มคดงคดีให้อีกนะครับเนาะ เนอะไปร้องเพิ่มอีกนะครับเนาะ นี่แหละครับ เพราะอะไรครับ ความปากไม่หยุดไงครับนะ อ่า อยู่ไม่เป็นไงครับ <laughs> นะ อยู่ไม่เป็นนะ เขาก็ไปเพิ่มอีกสิครับนะ แล้วมันอะไรจะเกิดขึ้นครับทีนี้ อ่า ซวยเพราะปากไงครับ ไม่ว่าจะเป็นริ้วลงริ้วล้อครับนะ มาเล่นเขามากัดเขานะครับนะตอนนี้นะครับนะ เพิ่มนะครับหนักเข้าไปอีกนะทีนี้นะ อ่าเขาไปแจ้งเพิ่มเติมอีกนะครับนะ ไม่รู้จะเดินโดนอะไรนะครับ อันนี้เราก็รอสอยอย่างเดียวนะ ไม่รู้เขาไปแจ้งเรื่องอะไรนะครับนะ <laughs> โอ้ยตายตายตายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะ วันนี้ก็ได้ยินข่าวเนาะ พากันลักลี่ไปอันรับทราบข้อกล่าวหาที่บ่ ประกันตัวแสนห้าบ่ <laughs> ประกันตัวแสนห้าวันนี้ อ่า บัดนี้ก็เป้านะครับ รับปากรับคำตกลงกันได้ครับบัดนี้ ตกลงสิว่าความให้กันได้ครับนะนะ ตกลงกันแล้วครับอวยทนวยเลยได้บัดนี้ครับทนวยประจำตระกูลแล้วครับบัดนี้เออนะ มึงมีเกียรติขนาดไหนมึงมันยังไงเออนะครับเนาะ อย่าเพิ่งว่าทนายของกู <laughs> เออเออนะ
เนาะพี่ฝรั่งเนาะ นางฉลาดพูดเหมือนบังคับไกลๆต้องชนะและไม่และไม่เทนางเยินยอไว้ก่อนเหลี่ยมมากๆอืมมันเป็นความเหลี่ยมของมันน่ะล่ะ
<coughs> เออ ครับ ใช่ เหลี่ยมเยอะนะ
เบิ่งเด้อไผสิเหลี่ยมก็ไผบาทนี่อืม
รอดูนะครับใครจะเหลี่ยมกว่าใครนะครับนะการที่ออกมายืนยอกลัวเขาเท กลัวนั่นกลัวนี่นะครับเนาะตอนนี้ก็ย่องสะก้อนดี ย่องไปสะก้อนละ
เพราะว่าเพราะว่าโดยปกติแล้วนะคดีที่เอ่อเป็นความผิดอ่าอาญาต่อแผ่นดินนะ
<laughs> เออ อืม
ทนายทนายความอ่าหลายๆคนเขาจะไม่รับนะเพราะว่าเขามองเห็นแล้วว่าในการต่อสู้นี้มัน
อืม มันไม่ได้
เออกับ สู้กับรัฐอ่ะมันมันยาก
มันยากมันยาก
อืม
นะ
เนาะ
ส่วนมากเขาจะไม่รับหรอกถ้ามันเป็นแบบนี้เขาจะไม่รับเขาไม่ยุ่งเลยนะ
อืม อืม
เขาไม่ยุ่งเลยนะอันนี้ไม่สนครับไม่สนครับนะ เอาอย่างเดียวครับขอได้เงินรวยใส่ถุงส่งครับ <laughs> เอาอย่างเดียวครับกูบ่สนครับเบาๆจิ๊บจิ๊บเสื้อผมเสื้อผม อ่าเราได้เรา เอ่อได้ฟังแล้วมันมันมันชินหูแล้วไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ กับคำว่าอ่าใสๆเห็นเห็นนี้นะครับชนะแน่นอนยังไงก็ชนะไม่ผิด คดีมันเบาโทษมันเบา นะครับเนาะ อ่าจับมือกันให้มันเด้อเดินเดินเคียงข้างกันไปดีๆเด้ออย่าไปแยกทางกันเด้อ อันจะไปด่ากันเด้อเข้าใจบ่นะ อืมกูจะบอกมึงนะกูจะเตือนมึงนะ มันไม่ได้ติดคุกกับมึงนะ เข้าใจไหม มึงบ่มึงบ่มีระบบผู้จ้างบ่ บ่มีผู้จ้างเลยตี ตัวอย่างมึงเห็นไหมตัวอย่างอะนะตัวอย่างมึงเห็นไหม อืม เดี๋ยวจะออกมาพูดนะดีนะดีนะไม่ให้ อ่าติดคุกมากกว่านี้นะดีนะมันผมเก่งนะ <laughs> ตาเบิ้งยังเจ็บใจกว่านี้ครับ <laughs> ดีนะที่ติดสิบห้าปีแปดเดือนนะที่ไม่ติดยี่สิบปีนะนี่นะคนทำมันเก่ง <laughs> เดี๋ยวจะมาฝอยแบบนี้นะครับปะนี่ อ่าจะมาฝอยแบบนี้นะครับ <laughs> ส่วนมากไม่มีใครทำหรอกแบบนี้ไม่มีใครทำนะ อ่าถ้าเขาถาม เขาสืบเขาสอบแล้วเออมันเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้เขาจะไม่เขาจะไม่ทำเลยนะ เขาจะไม่ทำเลยเพราะอะไรครับมันเสียชื่อเขานะ เออมันเสียชื่อเขาไม่ใช่ว่าดันทุลังนะเขาไม่ดันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออมันไม่เหมือนมึงไงนะมึงไม่รู้ครับเอาหมดครับนะ เออเอาหมด
ถ้า ถ้าเห็นความผิดที่มันเป็นประจักษ์แล้วอะน่าจะอ่าบอกกับลูกความให้ยอมสารภาพไม่เออเออมันต้องแนะนำแบบ
นะ ครับ ครับเอายอมยอมซะยอมซะจะไปนั่นเลย อืม
มันความผิดมันประจักษ์จะสนะไหม
อันนี้บ่ได้สนแล้วครับ
ไป เอาตามนั้น
เออบ่ บ่ได้โอนแล้วครับบัดนี้อึดทุผู้จ้างเนาะ คือว่าหลายคนอยู่นะเนาะนะ
เอาอาจจะไปถามหลายคนแล้วก็ได้
สงสัยถามหลายคนแล้วเนาะ เออถามหลายคนแล้วเขาบ่เอานะมันสิเสียชื่อเสียเขาอะนะ เนาะ เขาก็เริ่มบ่อยากยุ่งอะนะ ถ้าปุ๊บว่าแพ้มาปุ๊บนี่เขาก็จะบ่จ้างแล้วบัดนี้เนาะ เขาก็ดูก่อนนะครับนะก่อนที่เขาจะทำงานนะเขาจะดูก่อนนะไม่ใช่ว่าจะรับสุ่มสี่สุ่มแปดนะ เออไม่ใช่จะรับสุ่มสี่สุ่มแปดสุ่มสี่สุ่มห้านะไม่ได้รับนะ เออนะครับนะ อันนี้บ่ได้สนแล้วครับบ่ได้สนเลยครับนะ แองขี้ฝอยตื้มไปอีกครับบาท <laughs> ผู้เชี่ยว
ผมมาอยู่ผมมาอยู่
อ่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องคดีประมาณนั้นมายี่สิบปีแล้วบัดนี้เออยี่สิบปีครับ
มีประสบการณ์มากกว่ายี่สิบ
<laughs> ประสบการณ์มากมายกว่ายี่สิบปี เออนะครับนะ เออ เพิ่นก็ว่าเอาใจกันนะ ผมจะยืนเคียงข้างผู้หญิงตัวเล็กๆเอวบางร่างน้อยไปด้วยกัน
<laughs> อาหมอยของผม
เราจะสู้กับอาหมวยไปกับไอเหียนะ
ไอ้เฮียของไอ้เฮียจะอยู่เคียงข้างอาหมวยนะ
โอ้ยไอเหียจะอยู่เคียงข้างอาหมวยบ้า อาหมวยหานี่ก็แหล่ตาย
อาหมวยเหรอบ่แม่นอาหมวย
อ๋ออาหมวยมาอาหมวยแม่นอาหมอาหมวยเนาะอาหมวยแหล่ได้ได้ครับ
อาหมอยเออ
พันประจังพันผสมนิโก โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านะ อืมถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งครับด่ากันแน่นอนครับเสื้อคอยโลดครับนะเสื้อคอยร้อยกินบาทเด้อ อย่าลืมอย่าพลาดนะติดตามนะ เสื้อคอยโลดด่ากันแน่นอนครับ <laughs> ดีนะผมไม่ติดคุกเยอะกว่านี้นะ มันมันเป็น ผมมันเก่งผมเก่ง เออ เออเราจะล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกันพะนะบ่อ๋อล้มลุกคลุกคลาน <laughs> อ๋อน้องอยู่เทิงอ้ายอยู่ตารางบ่บ่
ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเอ่อถือว่าถือว่าเป็นเอ่อวิกฤตให้เอ่อทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
อืม
เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็ขายของดีๆนะคะ
อืม
ขายผ้าก็หมดทุกรอบนะคะ
อ๋อ
ขอบต้องขอบคุณนะคะที่อ่าขอบคุณใครบางคนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้นะคะวาสันเดโอ
อืม อืม ขุดได้เนาะ
อะ อืมคือได้
<laughs> โอ้ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสบัดนี้ครับนะ
<laughs> ขายของดีขนาดได้ส่วงนี้
อืมดีแล้วครับนะ
ขายเพราะอัน
ฟ้าวขายได้มันจะไปขายมันไปอยู่คุกได้มันนี่
<laughs>
<laughs> มันจะอยู่เป็นอยู่ตารางบ่ได้ครับฟ้าวขายเด้อบัดนี้ <laughs> เออเออกูกูอันนั้นไม่ถ่าเลยบ่ต่ำละสิบห้าปีครับผมนะ อ่าบ่ต่ำละครับสิบห้าปีแปดเดือนพุ่นละนะ เออกูเบิ่งในดวงธรรมแล้วครับผมนะ บักนี่มันก็เว้าเป็นได้ครับเว้าเป็นได้เออมันต้องเสื้อผมอย่างงั้นอย่างงี้ไม่เบาๆเบาๆเล็กๆน้อยๆ <laughs> เบาเต็กแล้วครับวันนี้ <laughs> เบานักเข้าเลยครับนะมันไม่ได้เบาจักซาดเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมไม่ได้เบาเลย
บางทีอะ
อืม
มีวิชาชีพแบบเนี้ยอ่าการที่ให้กำลังใจลูกความหรือว่าการที่จะอ่าสร้างสร้างขวัญกำลังใจนะมันไม่มันไม่ไม่จำเป็นจะต้องพูดอัน
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าอย่างฮะ
พูดอะไร
พูดพูดแบบนี้อะนะ
อืม
อันเว่าตรงตรงเว่าตรงไปตรงมาแบบนี้ หรือว่าอย่างอันนี้ปลอบใจจนเกินงามนะแม่ปลอบ
อืม มันเกิดงามเนาะ
เออ
แล้วก็พูด
ปลอบใจไม่ผิดหรอกจะใส่ซีมันไม่ใช
พูด พูด พูด่เกินเหตุไงครับ
อืม
พูดเกินเหตุ มันขนาดนี้ยังว่าไม่ผิดนะ
ยังว่าเล็กน้อย
ยังว่าเล็กน้อยนะครับเนาะ
ยังว่าเบา
ยังว่าเบาอีกนะครับเนาะ
มันมันเกินงามมันเกินเกินเหตุ
มันมันมัน มันไม่สมควรนะครับมันพูดเพื่อเอาใจลูกความของตัวเองเนาะ
อืม
เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้งานนะครับเพื่อจะได้งานทำไงครับนะบอกว่าไม่ผิด เหมือนการหลอกล่อลูกความของตัวเองนะครับเนาะให้จ้างตัวเองว่าเออมันอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะคนอื่นเขาเขาพูดว่ายังไงครับโอ้ยไปรับสารภาพซะอย่าไปสู้เลย
บ่รอดดอก
บ่รอดดอกยังไงก็บ่รอดดอกมันสู้กับสู้จังไดสู้กับรัฐกับหลวงแม่นบ่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อืมผู้อื่นเขาบอกว่าอัน เขาบอกว่าโอ้ยจะไปสู้ท้อเป็นยังไงก็บ่รอดดอกบ่รอดดอกอย่าเศร้าเศร้าเศร้าเขาก็เลยบ่รับนะมันเสียชื่อเขาอันนี้บ่ได้สนครับ มันเฮ็ดไปแล้วมันแพ้แม่นบ่ครับเงินก็แม่นอยู่มันเสียชื่อเขาเอ๊ะ เฮ็ดคดีจังไดจังแพ้บัดนี้เขาไปรับจังไดบ่ฮู้จักติ ว่ามันผิดเขาสิว่าอีกแล้วนะเขาก็เลยไม่รับนะ เขาบ่เอามาเสี่ยงปานนั้นดอกพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นว่าเขาจะได้เงินได้เงินนั่นน่ะ อันนี้ว้าวครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็แนมได้เงินจักผิดจักถูกแม่นเอาหมดบัดนี้ครับนะเอาเว้าไป รับไป อีกจักหน่อยก็บ่ได้รับดอก <laughs> อีกจักหน่อยก็บ่มีบัตรบ้าดอกนะ อืมนะ